เป็นเวลาถ้าเทียบจริงๆก็สองอาทิตย์แล้วมั้งนะกี่วันนะตัวผมเนี่ยไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะครับผมก็นั่นแหละตามที่มันเป็นก็คือแยกย้ายแยกย้ายจริงๆ
ดราม่าเดือดสนั่นแน็กชาลีประกาศแยกย้ายกับกามิน หลังติดต่อไม่ได้สองอาทิตย์ ชาวเน็ตเสียงแตกแชร์กันยับ หลายคนลั่นรู้เหตุผลแล้ว เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆช็อกกันแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ เมื่อล่าสุดแน็กชาลีไตรรัตน์ได้มีการออกมาไลฟ์สดประกาศแยกย้ายกับสาวสวยอย่างกามิน หรือว่าจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีใต้ จากคู่จิ้นจนกลายเป็นคู่จริง ซึ่งหลังจากที่พระเอกหนุ่มแน็กชาลีได้ไลฟ์สดตอบคำถามแฟนคลับโดยสีหน้าเศร้าหมองและเครียดอยู่ไม่น้อย เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแฟนสาวกามิน โดยหนุ่มแน็กก็ได้ออกมาบอกอย่างไม่ปิดบัง แม้จะไม่มีคำว่าเลิก แต่มีคำว่าแยกย้ายเพราะไม่ได้คุยกันรวมสองอาทิตย์แล้วนั่นเองค่ะ โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดของแน็กชาลีก็ได้มีการออกมาพูดว่าเรื่องนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเดากันหรอก รู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรกัน แต่ตัวเขาจริงๆพยายามนิ่งที่สุดแล้ว แต่เนื่องจากมีข้อความหลายๆอย่างรอบตัวหรืออะไรนั้น ก็รู้สึกสงสาร เจ้าตัวสงสารคนที่ไปเถียงแทนเจ้าตัว สงสารคนที่คิดถูกทั้งหมด แต่ก็ต้องมาโดนคนที่รักตัวเขาอีกกลุ่มด่าผิดสำหรับตอนนี้ถ้าเทียบจริงๆก็สองอาทิตย์แล้วกับอีกกี่วันที่ทางแน็กยังไม่ได้คุยอะไรกันกับกามิน และต่อมาแน็กก็ได้พูดประโยคที่ทำเอาเหล่าแฟนๆต่างช็อกกันแบบสุดๆว่าก็ตามที่มันเป็นก็คือแยกย้ายจริงๆให้อีกคนได้ตามหลายๆสิ่งที่อีกคนเขาต้องการกันไปแต่เจ้าตัวก็ต้องออกมาพูดหลายอย่างมากเพราะเจ้าตัวจะไม่ยอมเป็นคนที่หลายๆเรื่องไม่ได้ทำต้องบอกว่าเจ็ดเดือนหลายเรื่องที่ผ่านมาหลายเรื่องที่ตัวของแน็กเองต้องออกมารับผิดแทนออกมารับความกดดันแทนทำตัวเหมือนไม่มีอะไรหลายเรื่องนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทำหนุ่มแน็กก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดเปิดเผยเรื่องสถานะความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ต่างก็ได้มีชาวเน็ตและเหล่า เอฟ ซี ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเดือดสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลจนเสียงแตกออกมาเป็นสองฝั่งกันเลยทีเดียวค่ะบางก็เข้ามาทางฝั่งสาวกามินอย่างเช่นว่าความคิดผมผมว่ากามินเขาชัดเจนหนักแน่นอยู่แล้วนะแต่ที่ชาลีพูดทำให้ทิ้งบอมทุกทีเลยสิ่งที่แน็กไม่ควรทำก็คือการที่ออกมาพูดอยู่ฝ่ายเดียวถ้ามีปัญหาก็มาเขียนใจกันมาไลฟ์สดคู่กันไม่ใช่มาไลฟ์สดอยู่คนเดียวพูดอยู่ฝ่ายเดียวคนที่โดนดราม่าคือใครก็คือกามินมันไม่แฟร์กับกามินเลยแน็กหรือกามินเขาไปทำงานแน็กก็เป็นบ้าถามหน่อยผู้หญิงคนหนึ่งมาบ้านเขาทำทุกทางที่จะเป็นแฟนเองพอเขาไปทำงานมีงานทำเพื่อจะอยู่กับเองแต่เองคิดว่าไม่ทำอะไร ทำงานที่เกาหลีเขาทำทุกอย่างเพื่อเองเขาบอกว่าจะเลี้ยงเองไงถ้าเองไม่มีงานน้องกามินต้องดูแลครอบครัวอันนี้ทุกคนเข้าใจโอกาสในการทำงานชีวิตมีปัจจัยหลายอย่างโดยรวมๆคนสองคนคุยกันเราเป็นคนนอกอย่าไปตัดสินใจใครเรื่องครอบครัวก็สำคัญที่จะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตของคนเป็นลูกต้องทำเหมือนกันค่ะเป็นต้นนอกจากนี้ทางแฟนคลับที่เข้าข้างของฝั่งแน็กชาลีก็ได้ออกมาเช่นกันอาทิว่าไม่เข้าใจคนที่เข้ามาบอกว่าให้กามินได้กลับไปใช้เวลากับครอบครัวบ้างแต่กามินไม่ติดต่อกลับมาเป็นสองอาทิตย์แล้วนะเอาจริงเวลาพวกคุณมีแฟนจะไม่คุยไม่ติดต่อกันเลยเหรอถามจริงเอาจริงๆนะครับถ้าแฟนหายไปสองอาทิตย์ผมถามหน่อยคุณจะคิดยังไงอย่างน้อยก็แชทหาบ้างก็ได้ถ้าไม่อยากมีแน็กแล้วก็บอกตรงๆไม่ใช่หายไปแบบนี้คนที่น่าสงสารคือแน็กชาลีเพราะฝ่ายหญิงไม่ตอบแชทเลย เอฟ ซี กามินมันหลอกง่ายครับชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกและไม่ได้เหยียดนะคนเกาหลีเขาเหยียดเราจะตายต่อให้เป็นดาราเขาก็ไม่เอาหรอกกามินรู้ว่ามาไทยเพราะแค่มาหางานแต่แค่ชาลีและชาวเน็ตไม่รู้จริงๆน้องเขาก็กดดันนะเพราะคำว่าคู่จิ้นจากแฟนคลับนี่แหละเอาจริงๆถ้าน้องเขาบอกว่าตั้งใจมาหาเงินแล้วเขาจะมีงานหรอชาลีทักหาแต่ฝ่ายหญิงเงียบหายไปเป็นอาทิตย์คุณจะรู้สึกอย่างไรล่ะครับถามจริงมันเสียความรู้สึกนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าฝ่ายหญิงเข้ามาหาผลประโยชน์มากกว่าเป็นต้นซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของชาวเน็ตเพียงเท่านั้นส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องมาติดตามรอดูกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ